พร้อมไหมพร้อมไหม เอาเดี๋ยวแม่นองพร้อมนะครับ มาอะไรให้กับน้องเจนนี่ หนึ่งหมื่นบาท
Happy birthday Happy birthday to you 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 Happy birthday to you
เอาอายุสี่สิบปีแล้วนะครับปีนี้
ไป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 
พี่เล็กจองตั๋วเครื่องบิน
เป่าเลยนะครับ อายุครบ ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์
ยี่สิบเก้า
เอาก็เป็น
โอเค ศิลปินของเราก็เก่งอยู่แล้วมีความสามารถอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรพูดนอกจากว่าภาคภูมิใจที่ คนในคนในครอบครัวโตเกียวมิวสิคของเราประสบความสำเร็จแล้วก็ โตขึ้นอีกหนึ่งก้าวแล้วก็พัฒนาขึ้นอีกหนึ่งก้าวในวันนี้มีทั้งบ้านทั้งรถมีทั้งแฟนคลับมีทั้งฐาน เอฟ ซี ที่คอย support สนับสนุนแล้วก็วันนี้มี เอฟ ซี ที่รับชมทางบ้านแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่พ้องคุณตาคุณยายคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แม่แม่แล้วก็ผู้ใหญ่ทางทางพื้นที่ทางจังหวัดก็ให้ความเอ็นดูพวกเราเสมอมา วันนี้ไม่มีอะไรมากนอกจากว่าภูมิใจแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ตรงนี้เหมาะสมแล้วสำหรับเจนนี่คือเจนนี่เป็นคนขยันนะครับเจนนี่เป็นคนขยันสุดๆร้องเพลงเสร็จมารู้ว่าตัวเองร้องเพลงรายได้มันก็เยอะอยู่แต่ว่าอยากได้เพิ่มเขาก็จะมาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าขายของต่างๆเพื่อที่จะมีเงินนะครับผมมามาดาวบ้านด้วยแม่หน่องก็ support ด้วยเรื่องการดำเนินการต่างๆนะครับวันนี้ถือว่ามาไกลมากเป็นเป็นถือว่าเป็นการขึ้นบ้านใหม่ครั้งแรกของศิลปินใหม่ของค่ายเราอ่ะขอเสียงให้กับเจนนี่หน่อยครับ
ที่คุณจะต้องแสดงความสามารถพิเศษบนเวทีแห่งนี้ คุณจะโชว์อะไรให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับคำถาม ที่ไม่น่าตอบเลยนะฮะ กลัวดราม่ามากนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นไม่ต้องขอบคุณก็ได้ค่ะ
ครับ จะโชว์นะครับผมขนจักแร้นะครับผมเพราะว่ามันอาจจะเป็นสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นคนคล้ายๆ นะครับผม ครับ ใช่แล้วครับ
มีกี่อำเภอ
เออเลิศ
และอำเภอที่เจ็ดทางตอนเหนือของจังหวัดขอนแก่น มีอาหารอะไรที่อร่อยที่สุดและเพราะอะไร ขอเหตุผลแบบคนมีความรู้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ หากวันใดน้องแอนพลาด น้องแอนล้ม น้องแอนก็จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไป แล้วก็จะทำให้ทุกคนและแม่ๆทุกคนนะคะเอ่อโอ๊ยกูตายมาอีกแล้วให้แม่ๆทุกคนนะคะ รักและส่งเสริมพัฒนา เพราะเราคือโตเกียวมิวสิคขอบคุณค่ะ
รับรางวัลชนะเลิศชุดแฟนตาซี คุณจะเอาเงินรางวัลไปทำอะไร ให้ใคร เพราะเหตุใดและทำไม เชิญค่ะ
ค่ะ ถามเยอะสักนิดนึงค่ะ
จ้า
ขอบคุณสำหรับคำถามนะฮะ <laughs> สำหรับถ้าวันนี้ได้มีโอกาสรับรางวัลชนะเลิศนะครับจะเอาเงินรางวัลชนะเลิศไปสมทบกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมเพื่อต่อยอดทุนในการซื้อรถบัสเพื่อโตเกียวมิวสิคของเราจะได้นั่งรถสบายแบบไม่แออัดขอบคุณครับ
ประเทศไทยมีกฎหมายสมรสเท่าเทียม
ค่ะ
ถ้าคุณมีคู่ คุณจะพาไปจดทะเบียนสมรสหรือไม่ และพาไปที่สำนักงานเขตไหน เพราะอะไร แล้วถ้าไม่มีคู่ล่ะ คุณคิดว่าจะมีไหม แต่คนอื่นเขามีหมดแล้วนะ
เอา เชิญค่ะตอบค่ะ
ด้วยหน้าตาแบบนี้นะครับหนูคิดว่าต้องมีแล้วก็ต้องไปจดที่สภบ้านเป็ดแน่นอน
เดี๋ยวจดทะเบียนสมรส คือไปสภ
อันแบบใหม่ยุคใหม่เพราะเราเป็นคนจีนเนาะกี่เมืองไทยมาอยู่เมืองจีน
เข้าไปในสวนสัตว์
อ่า
และพบสัตว์ชนิดหนึ่งที่หน้าตาเหมือนคุณอย่างกับฝาแฝด
ค่ะ
คุณจะทำอย่างไรค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะฮะ ถ้าผมเข้าไปเจอสัตว์ที่เหมือนผม ผมก็จะอ่าเอาหยอกนะครับ แล้วก็เอาผลไม้ไปให้น้องครับ เพราะว่าเราเป็นคนรักสัตว์ครับ
สัตว์ชนิดนั้นคืออะไรคะ
น่าจะเป็น
คุณคิดว่าหน้าคุณเหมือนสัตว์อะไรคะ
น่าจะเป็น ลูกเจี๊ยบครับ
นี้ เคยเห็นแต่ผีหลอกคน
อ่า
เดี๋ยวนี้ชอบกุลเจอแต่คนหลอกผี
เออ
ยมบาลเจ้าขาเชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ
ค่ะ
จากบทเพลงยมบาลเจ้าขาถ้าคุณมีโอกาสได้คุยกับยมบาลคุณจะบอกอะไรกับยมบาลค่ะ
ค่ะเชิญค่ะยมบาลเยอะเลยนะคะตอนนี้
หันไปนะแมนมาเลยเนี่ย
ก็อย่าบอกอยากบอกว่าอย่ามาใกล้ผมตอนกลางคืนอยู่ทุ่งนานะฮะ เพราะว่าผมจะเสด็จ <laughs> ครับผม
เสกโลโซ เบิร์ดธงชัยไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศแล้วเกิดเครื่องบินตก แต่นัทมีเรียไม่เป็นอะไรเลย คุณคิดว่านัทมีเรียจะช่วยใคร
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
น่าจะเบิร์ดธงชัยมั้งครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเราจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันครับ
และสิทธิ์เลือกให้เพื่อนผู้เข้าประกวดกินอาหารเมนูใดเมนูหนึ่งไปจนตาย คุณจะให้กินเมนูอะไรและให้ใครกินทำไมยังไงฮะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ เลือกป่นกบครับ ให้พี่ก้องวายุกินป่นกบครับ เพราะว่าหน้าพี่ก้องเหมือนกบครับ ขอบคุณครับ
ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งทูตจักรวาล
อืม
เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับเอเลี่ยนจากดาวพลูโต
อ่า
คุณจะมีวิธีใดในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวและคุณจะเลือกใช้ภาษาใดในการสื่อสารกับเอเลี่ยนจากดาวพลูโตเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
สุขังพลังชัยโยโหฮิว ถ้า <laughs> ถ้าเลือกได้นะคะ หนูจะเอาป๊อกกี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าป๊อกกี้น่าจะสื่อสารได้นะคะ ไป สื่อสารภาษามนุษย์ต่างดาวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลิง และคุณจะต้องออกเดทในวันพรุ่งนี้
อ่า
คุณจะมีวิธีการจัดการยังไงให้คู่เดทของคุณไม่ตกใจกับหน้าลิงลิงของคุณ
อันนี้เป็นคำถามและเป็นการสมมุตินะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะค่ะ เชิญค่ะ
ถ้าตื่นขึ้นมาหน้าเหมือนลิงนะคะ
คู่เดทจะไม่ตื่นยังไงเป็นคุณก็ตื่นอยู่เลยสิ
<laughs> พระแม่กาลีกลายเป็นลิงแล้วนะครับเมื่อสักครู่
โอเค น่ากลัวมากค่ะ